ครั้งแรกที่ผมเนี่ยเคยนอนป่าเลยนะพี่ๆนะคือป่าช้าเลยนะพี่ๆไปเลยว่าในค่ำคืนนั้นเนี่ยผมเจอกับอะไรบ้างผมเจอเข้ากับ สิ่งลี้ลับ นะท่านต้องการอะไร สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้านาทุกๆท่านเลยนะครับอยู่กับผมเนี่ยเบิร์ดเดินป่า ล่าผีนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา 3 ทุ่มกว่าแล้วนะครับผมเนี่ยเดินลงมา ในป่านะซึ่งใน EP นี้นะผมคิดว่าผมจะไปตั้งแคมป์ในป่านะครับแต่ตอนนี้เผอิญว่าผมเนี่ยหลงจาก ป่าที่คุ้นเคยนะครับพี่ๆเนื่องจากผมเนี่ยไม่ได้เดินป่าเนี่ยเป็นเวลานานเกินนะครับพี่ๆทำให้เราเนี่ยจับทางผิดจุดนะครับพี่ๆทำให้พลัดหลงมาในป่าไผ่หนามนะครับพี่ๆซึ่งมันก็ไม่ห่างจากลำธารซึ่งผมเนี่ยได้ประกอบอาหารเนี่ยเมื่อทุ่มกว่าๆแล้วเราได้ยินนกกลางคืนร้องไหมครับพี่ๆลองฟังนะ ค่อนข้างที่จะน่ากลัวและวังเวงนะใน EP นี้เราก็มากันแค่คนเดียวด้วยนะครับพี่ๆก็โอเคนะฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันเดี๋ยวเราเนี่ยจะตั้งแคมป์กันในป่าไผ่หนามนะจะได้อันตรายจากสิ่งรอบข้างนะเพราะไผ่หนามเนี่ยจะเป็นแบบเกราะป้องกันชั้นดีเลยนะครับพี่ๆ FC อย่าลืมเป็นกำลังใจผมด้วยขอคนละ1ไลค์1แชร์ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับโอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราไปหาที่ตั้งแคมป์เหมาะๆกันดีกว่าครับไป ครับผมคิดไว้ผมเนี่ยจะนอนตรง ทาง ไหล น้ำป่านะครับพี่ๆซึ่งผมเนี่ยคิดว่าจะ นอนในเพิงนี้นะครับ พี่ๆ เพราะว่าเพิงนี้น่าจะเป็นเพิงที่ปลอดภัยที่สุดละ นะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะเฉาะทางเข้าไปกันในค่ำคืนนี้นะพี่ๆซึ่งแล้วมันเป็นมะเดื่อป่านะครับอาจจะเจอสัตว์ป่าด้วยคืนนี้อาจมันจะมากินมะเดื่อสุกนะครับพี่ๆ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตเฉาะทางประกอบ เฉาะเข้าไปผูกไปก่อนดีกว่านะครับพี่ๆ ลูกช้างขอนอนค่ำคืนนี้1คืนนะครับ ต้องระวังโดนมือเรานะพี่ๆ ว่าป่าไผ่หนามเนี่ยอันตราย อย่างหนึ่ง มีข้อดีข้อเสีย นะครับ เวลาเราเข้าป่าก็ ควรจะพกมีดไว้ โอเคนะพี่ได้เพิงนอนดีๆแล้วนะครับเดี๋ยวจะผูกเปนี้แล้วก็เดี๋ยวจะผูกเปเข้าไปในกอไผ่กันนะพี่ๆโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตผูกเปก่อนนะครับพี่ๆ สาเหตุที่เราหลงเนี่ยเพราะว่า เราไม่ได้เดินป่านานเกินไปนะพี่ๆทำให้ อาจจะหลงผิดทางกันเป็นเรื่องธรรมดานะถ้าคนที่ไม่ได้เดินป่านานนะ พี่ ก็ต้องถูกต้นที่มั่นใจด้วยนะพี่ๆ น้ำเยอะต้องคอยระวัง ต้องนอนแบบระแวงขึ้นนะ โอเคนะพี่ๆเราจะไม่นอนสูงจากพื้นมากนะครับ โอเคนะพี่ๆนะ เดินนอนก็ ไม่ได้ลู่หล่ามากนะครับในค่ำคืนนี้ นะครับพี่ๆ FC ผมเองไม่ได้เดินป่านานนะทำให้หลงบ้างเป็น เรื่องธรรมดานะครับ เราก็ต้องหาที่หลบภัยดีๆนะเวลาเราหลงทาง นะครับพี่ๆ แล้วผมก็ไม่แนะนำให้พี่ๆเนี่ยเข้าป่าเพียงลำพังนะครับ มันมีอันตรายนะพี่ๆนะ โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ย จะขอตัว นอนพักก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดต เวลาเรื่อยๆนะเราฟังเสียงนกร้องนะครับพี่ๆยังหลอน หลอนมากบอกเลย สถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะพี่ๆ ตอนนี้ก็เริ่มจะดึกละวังเวงขึ้นมาละ นะครับพี่ๆ FC เดี๋ยวผมก็จะลอง นั่งคุยเล่าเรื่องประสบการณ์ นอนป่าครั้งแรกของผมละกัน นะครับพี่เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันดีกว่า นะครับโอเคเดี๋ยวเรามานั่งพูดคุยกันแป๊บหนึ่งนะพี่ๆนะ ก็จุดเริ่มต้นของการที่ผมเนี่ย นอนป่าครั้งแรกและชื่นชอบในการนอนป่าเลยนะ หนึ่งเลยนะพี่ๆปัจจัยหลักๆที่ผมเนี่ยชอบนอนป่าเลยนะ สัมผัสกับธรรมชาตินะครับพี่ๆสองเนี่ยคือมันรู้สึกท้าทายตัวเองนะจุดสถานที่ต่างๆนะที่เราเนี่ยไม่เคยแบบ ไปสัมผัส หรือ ที่คนเฒ่าคนแก่เนี่ยได้เล่าขานกันมาว่าจุดลี้ลับตรงนั้นเนี่ยมันเยอะ ไม่มีใคร เสียงใครเดินวะ แล้วครั้งแรกที่ผมเนี่ยเคยนอนป่าเลยนะพี่ๆนะ ครั้งแรกที่ผมนอนในชีวิตเลยนะครับ คือป่าช้าเลยนะพี่ๆ ผมเองเนี่ยผมไม่รู้เรื่องว่าจุดนั้นเนี่ยคือป่าช้าด้วยนะครับ BFC สาเหตุที่ผมต้องนอนป่าในค่ำคืนนั้นเนี่ย เป็นเพราะว่าเราเนี่ยหาเห็ดนะครับพี่ๆ แล้วการหาเห็ดของเราเนี่ย มันมีหลายรูปแบบนะครับพี่ๆ ทั้งเจอคอมบานตูมนะ และหมู่ที่ผมเจอเนี่ยเป็นตูมที่ยังไม่โผล่จากดิน และมันไม่สามารถขุดได้ ผมนะครับไปกับลุงป้าน้าอานะครับ และคุณพ่อนะครับ ลุงเนี่ยหาเห็ดเก่งนะ เขาเนี่ยเลยคิดว่าให้ผมเนี่ยเป็นคนนอนเฝ้า เขาก็ไม่บอกว่าจุดนั้นเนี่ยคือป่าช้านะครับพี่ๆ ให้ผมเนี่ยนอนเฝ้านะ ผมก็ไม่รู้ภาษีภาษาด้วยความเป็นเด็ก การนอนป่าครั้งแรกของผมเนี่ยผมอยู่ช่วงป.3 ผมจำขึ้นใจเลยว่าในค่ำคืนนั้นเนี่ยผมเจอกับอะไรบ้าง เราจะไม่สนใจสิ่งรอบข้างนะ แต่ผมรู้เลยว่าผมเจออะไรตอนเนี้ย ในค่ำคืนนั้นเนี่ยผมเจอเข้ากับสิ่งลี้ลับนะครับพี่ๆ นั่นก็คือมีคุณลุงกับคุณป้านะครับ เดินเข้ามาถามผมว่านอนเฝ้าเห็ดคนเดียวเหรอ ผมก็บอกว่าใช่ครับ แล้วคนที่มาถามผมเนี่ยผมรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ ว่าเขาคือใครนะครับ เอาแล้ว เขาเนี่ยคือน้าแท้ๆของผมนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาประสบอุบัติเหตุนะครับพี่ๆ รถยนต์นะครับ เสียชีวิตคาที่2คน แล้วตอนนั้นผมก็ลืมคิดว่าเขาเนี่ยเสียแล้ว ผมนึกได้ตอนออกมาจากป่าทำให้ผมเนี่ยไข้กินเนี่ยเป็นเวลา3วัน3คืนนะครับพี่ๆ นี่คือจุดเริ่มต้นของการที่ผมเดินป่าเลย หลักๆเนี่ยผมก็เป็นคนที่ไม่กลัวผีอยู่แล้วนะครับ แล้วชอบสัมผัสกับอะไรแบบนี้ แล้วก็เป็นคนที่ชอบลุยๆ ชอบเดินป่า นะครับ ถ้าจะนกนอนบนนี้ก็คงไม่ใช่นะเมื่อกี้เรามาก็ไม่เจอตัวอะไรนอนนะ เขาก็เริ่มมาให้เราสัมผัสแล้วนะ เราก็จะ ไม่สนใจแล้วกันโอเคนะพี่เดี๋ยวเรามา ตามล่าสิ่งลี้ลับถ้าเจอในค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกัน นะครับ ก็พี่ๆครับตอนนี้เป็นเวลา 5:47 นะครับ ซึ่งผมเนี่ยเริ่มจะ ล้าแล้วนะครับพี่ๆ ก็อาจจะพักผ่อนแล้วก็ประมาณนั้นนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยหาทางออกกันอีกทีหนึ่งถ้าไม่ได้เนี่ยเรา ไปหาตามจุดสัญญาณโทรขอความช่วยเหลือป่าไม้ดีกว่า นะครับพี่ๆ โอเคนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเป็นกำลังใจให้ในค่ำคืนนี้ ยังไงเดี๋ยวเราไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าเราช่วยกันตามหาทางออกไปพร้อมๆกัน นะครับพี่ๆครับโอเคครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ๆ พี่ FC ครับ ไม่รู้ว่าพี่ๆ FC จะได้ยินเหมือนผมหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้เนี่ย ผมเริ่มจะได้ยินเสียงที่ไม่ต้องการแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าควรจะเปิดไฟฉายดีหรือเปล่า อย่างนี้เลยเหรอ เล่นอย่างนี้เลยเหรอ ขออนุญาตเหน็บมีดไว้นะ มาแบบนี้เลยเหรอ ต้องการส่วนบุญหรือเปล่ามาให้เห็นอย่างนี้เลย แรกๆก็มีแค่เสียงนี่ ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าไหมอย่ามาหลอกหลอนกันดีกว่า ท่านก็อยู่ส่วนท่านผมก็อยู่ส่วนท่านเอ้ยผมก็อยู่ส่วนผม ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าไหม ไม่เป็นเวรเป็นกรรมต่อกัน ท่านต้องการส่วนบุญก็ถ้าผมออกจากป่าได้ผมจะนำไปให้จะทำบุญไปให้ โอเคหรือเปล่า ผมไม่ได้ต้องการมาลบหลู่พวกท่านผมมาพักผ่อนมา เดินป่า ต่างคนต่างอยู่ดีกว่ามั้ง ท่านต้องการอะไร ท่านต้องการอะไร บอกผมหน่อยได้ไหม
กูต้องการชีวิตมึง
ฮะ ได้ยินแว่วๆว่ามันต้องการชีวิตผม ต่างคนต่างอยู่เถอะท่าน ท่านตายแล้วมาหลอกหลอนกันอย่างนี้เป็นเวรเป็นกรรม ท่านไปอยู่ทางของท่านดีกว่า ผมไม่อยากมีเวรมีกรรม และท่านก็คงไม่อยากมีเวรมีกรรมอยากไปผุดไปเกิด ท่านเอาชีวิตผมไปไม่ได้หรอก
ไปไหน
ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าท่าน ไปเถอะ
ถ้ากูได้ชีวิตมึงกูก็ได้ไปก่อน
เหมือนเขาต้องการตัวตายตัวแทนนะพี่ๆ อะไรท่าน
กูต้องการชีวิตมึง
เฮ้ย อะไรอีกวันเนี้ย อะไร แหลมอ่ะ คือตัวอะไร มันคือตัวอะไร พี่ FC ว่าเหมือนคนคนหนึ่งไหม
กูจะเอาชีวิตมึงให้ได้
ต่างคนต่างอยู่ดีกว่าท่าน เหมือนองค์หญิงมาก เฮ้ย เหมือนองค์หญิงจริง แหลมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ท่านเอ้ยต่างคนต่างอยู่เถอะ
กูจะเอาชีวิตมึง
ท่านไปเถอะ อย่าเข้ามานะ ท่านเข้ามาท่านโดนของผมไม่รู้นะ จะ ผมบอกว่าอย่าเข้ามา ถ้าท่านไม่อยากเจ็บปวดมากกว่านี้ หมวกผมก็ลืมเก็บเข้ามา เป็นของดีที่ท่านองค์ราชาให้มานะ ท่านไป ไปซะ หายไปแล้ว ต่างคนต่างอยู่แบบนี้ก็ดี โอเคพี่ๆขออนุญาตพักผ่อนก่อน หายใจแทบไม่ทัน นึกว่าของจะไม่สำแรงฤทธิ์ละ เดินเข้ามาก้าวที่3เรียบร้อย ขอพักหายใจก่อนครับ พี่ครับ ผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนตีกันเลย เฮ้ย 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 เสียงโคตร เหมือนพยายามให้ผมไปช่วย แต่ผมไม่ลงกลมานะ มันตึบตึบตึบเลยนะ มึงทำอะไร มึงทำอะไร แม่นทุกดอก กูไม่ลงกลมึงหรอกแค่นี้ต่างคนต่างอยู่เถอะว่ะ ต่างคนต่างอยู่เถอะ ไม่ลงกลมึงหรอกว่ะ มึงไม่สงสารพี่ด้วยกันกับมึงเหรอที่มึงฟาดน่ะ มึงเข้ามาไม่ได้มึงก็รู้ จ้า พวกมึงไปเถอะ ไปซะ เอาเพื่อนไปด้วยดี มึงเข้ามาไม่ได้หรอก เอาเพื่อนไปซะ ไปซะมึงด้วย แหละ ไปซะ ไป แหละมอ มึงไม่ต้องมาหลอกกู คือหน้าเนี่ยเป็นองค์หญิงเลยนะพี่ๆต่างคนต่างอยู่ ไป โดนไปอย่างนั้นนะ โอเคครับพี่ๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตต่อนะ พี่ครับเดี๋ยวผมก็จะเข้านอนแล้วนะ มันก็คงมา รบกวนอะไรผมไม่ได้แล้วแหละเพราะ องค์ชายให้ของดีมานะครับผมเห็นได้จาก ที่มันเดินเข้ามาแล้วนะครับว่ามันเข้ามาถึงตัวผมไม่ได้สักนิดเลย นะครับพี่ๆก็โอเคนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้านอนก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยหาทางออก ไปพร้อมๆกันนะครับพี่ๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมเนี่ยมีกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะเวลาผมลงคลิปอะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะครับ โอเคนะยังไงเนี่ยผมขออนุญาตเข้านอนก่อนนะพรุ่งนี้เช้าเราค่อยหาทางออกนะครับพี่ๆไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ